One two three go หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด เตรียมตัวสามสี่หนึ่งสองสามไม่เป็นไรเอาใหม่สามสี่หนึ่งไปสามสี่หนึ่งอืมจับอย่างนี้ลูกสามสี่หนึ่งสองสามไม่เป็นไรเอาใหม่สามสี่อืมสามสี่สองสามสี่ห้าหยุดสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเก่งมากสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเก่งมากสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดอีกสามครั้งสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดสามสี่หนึ่งไม่เป็นไรสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดอ่ะครั้งสุดท้ายสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดแถมครั้งหนึ่ง <laughs> สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด very good เก่งมาก